สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมมือถือที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Fortnite นั่นเองท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกราฟิกแล้วก็ gameplay ภายในเกมกันครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมนะครับตอนวิ่งรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแบบหน่วงๆหรือว่ามันตอบสนองค่อนข้างช้านิดนึงนะครับเวลาเรา touch screen หรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแค่ความรู้สึกผมนะ ลองมาเล่นกันเลย ของก็จะมีเกรดสีเหมือนกันนะครับ นี่ ของต่างๆมา แบบนี้ครับนี่ เราก็ได้ของนู่นนี่นั่นมา ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองไปเก็บทรัพยากรเพิ่มเติมที่บ้านหลังนี้ดูนะครับ นี่ เฮ้ย SLR ว่ะ เอาดีไหมเนี่ย โอเค นี่เสียงก็จะเป็นแบบนี้ นี่เกมนี้มันมีค่อนข้างหลากหลายโหมดนะไม่ว่าจะเป็นโหมด Battle Royale โหมดเกี่ยวกับการสร้างอะไรแบบนี้นะครับก็มีนะ โอเค เจอผู้เล่นมั้งไหมเนี่ยอยู่ไหนกันเฮ้ย นี่เราอยู่ในแมปแบบนี้นะครับเป็นแมปขนาดใหญ่ที่ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โหเสียงปืนค่อนข้างแน่น แต่คู่ต่อสู้เราอยู่ไหนวะมีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้หมายเลข2อยู่ตรงนี้ คู่ต่อสู้เราล่ะ ยิงเรียกหน่อยศัตรูไม่มาเลย มีรถให้ขับด้วยนะครับ เนี่ยไอ้ปุ่ม D-pad มันทัดไม่ค่อยไปเนาะ ขับได้ไหมนี่ลูกเพจ <laughs> แต่มันหมุนมุมกล้องยากมาก หมุนมุมกล้องอะครับเนี่ยเห็นปะ โหเลี้ยวโคตรยากอะ เลี้ยวไปแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้องศานะคือเขาจะพยายามทำให้สมจริงใช่ไหม คือลูกพี่จะพยายามทำให้มันสมจริงอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเรายังไม่เจอผู้เล่นอื่นเลย เดี๋ยวลองขับมาทางนี้ดู <laughs> มันก็เอาไปเล่นขำๆได้นะท่านผู้ชมครับช่วงนี้เกมมือถือออกใหม่มันไม่ได้มีเยอะมากนะครับบางทีพยายามหาเกมแปลกๆมาแนะนำนะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเลย ไปแบบนี้แหละเอ้ยมีคนข้ามมาว่ะ กาดกระสุนเข้าไป <laughs> คือมันลงน้ำมันสามารถว่ายน้ำได้นะครับ มันลงน้ำมันสามารถว่ายน้ำได้นะอันนี้มันน้ำมันตื้นเกินไปมั้ง ถ้าน้ำแบบท่วมตัวหรือมันยืนไม่ได้ครับมันจะสามารถว่ายน้ำได้อันนี้ลองเทละแต่อันนี้น้ำตื้นเกินไป เฮ้ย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  ศัตรูอยู่ข้างบน ขาดสู้ดิ ขาดสู้ดิ ขาดสู้ไป สู้ไปเรียบร้อยครับ2คิว โอ้โห ยามจะแบบ ไอ้นี่ไปไหนนะครับสูงไปไหน นี่ครับเข้ามาก็จะมีพวกของแบบนี้ให้เราด้วย ฟึบฟึบฟึบ ตรงนี้ศัตรูมาครับ เล็งก่อน ได้แค่นี้เหรอเล็งได้แค่นี้เหรอเอาลูกกระสุนหมด เฮ้ยโดนว่ะ เดี๋ยว ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมครับไม่งั้นแพ้แน่ ถอยก่อน กระสุนผมก็หมดแล้วอ่ะ เราแบบประจันหน้าเขาไม่ได้แน่เดี๋ยวเราไปที่ตรงกล่องนั้นก่อน เก็บอาวุธวิ่งไปตรงกล่องก่อน เรียบร้อยครับ <laughs> เขาไม่ให้เราหนีอ่ะหนีตัวละครนะ คือบางทีแบบมันค่อนข้างดีเลย์ประมาณนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดการเล่น Battle Royale ทั่วไปนะครับอย่างที่บอกไปเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Fortnite นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโหมดการเล่นภายในเกมนี้กันนะครับโหมดการเล่นภายในเกมนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของตัวที่เป็นFree Build นะครับ 1v1 2v2 นะครับแล้วก็ Free Battle นะครับแล้วก็ Battle Royale นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับ Solo Duo Squad มาหมดนะครับแล้วก็มี Super Hero ด้วยนะครับสำหรับตัวละครที่เราสามารถปลดล็อกได้นะ เฮ้ยตัวละครมี stat ด้วยนะ นี่ เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย นี่ครับ เฮ้ยน่าสนใจ อวตารก็มากับเขาด้วยนะ เดี๋ยวลองไปเล่นในส่วนของตัวโหมดที่เป็น Free Build ตรงนี้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทไปดูเนาะอันนี้จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นโหมดที่เขาแยกออกมาที่เราสามารถสร้างสิ่งของได้นะครับมันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งเนี่ยสร้างแบบในส่วนของตัว Fortnite ปกตินะครับ เนี่ยตรงนี้เราสามารถสร้างอะไรก็ได้สร้างบ้านแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับแล้วแต่ไอเดียเลยนะ มีไอเดียสร้างแบบไหนก็สร้างเลยนะครับตอนนี้เราติดละเราไม่สามารถออกได้ เราค่อยๆลอยออกมา สร้างบันได สร้างพื้นแบบเนี้ยเนี่ยคือมันสามารถทำเหมือนตัว Fortnite ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น free build ที่เราอยู่แต่ในบ้านแบบนี้นะครับในเมืองของเราอย่างเดียวนะครับอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโหมด free build อื่นๆดูนะครับมันจะมีเหมือนตัว Battle นะครับปกติเนาะ ตรงนี้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นเป็น 1v1 นะครับแล้วสตาร์ทไปอันนี้จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับสำหรับโหมดตัวนี้เราต้องเปิดอินเทอร์เน็ตในการเข้ามาเล่นนะครับแล้วก็ต้องมีผู้เล่นอื่นด้วยนะครับจะรอห้องค่อนข้างนานนะครับเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาเล่นเกมนี้เท่าไหร่นั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นโหมดที่เราสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับแล้วก็ต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับที่เขาอยู่ฝั่งตรงนั้นนะครับเราสามารถทำลายแบบนี้ได้ นี่ จัดไปวัยรุ่น จัดไปวัยรุ่น นี่ โหมดนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ โหมดปกติโหมดพวก Battle Royale อะไรแบบนี้เราสามารถปิดอินเทอร์เน็ตเล่นแบบออฟไลน์ได้นะครับ เกมนี้ค่อนข้างมีข้อดีครับเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง ได้หรือเปล่า อย่าบอกว่ามันหลุดไปเลยนะ เนี่ยมันจะมีโหมดตรงนี้นะครับ ที่เราต้อง connect นะครับ แล้วก็มันจะใช้เวลา connect ที่ค่อนข้างนานนะครับ ถ้าผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่กด connect กับเรานะครับ มันจะไม่สามารถเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ เป็นโหมดที่แบบดีนะครับ แต่ว่าเสียเวลาในการรอเห็นปะมันจะ matching อยู่ค่อนข้างแบบนานนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าจะได้โหมดนี้หรือเปล่านะครับ ก็ใช้เวลารอประมาณสัก5นาที10นาทีแบบเนี้ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มกับการเล่นนะครับ เพราะผู้เล่นยังไม่เยอะนะครับ ผมปิดโหมดนี้ไปแล้วกันนะ ก็จะคือจะโหมดตรงนี้นะครับ มันจะคือโหมดตรงนี้แหละนะครับ แค่เป็น 1v1 2v2 อะไรแบบนี้นะครับ แต่เจอกับผู้เล่นอื่นนะ ไม่มีตัว squad ที่สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้ นะ อันนี้จะเป็น free battle นะครับ free battle ไม่รู้ว่ามัน connect เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ก็ติด connect ถ้าติด connect แบบนี้ก็คือมันใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าเล่นนะครับ แล้วก็รอ matching นะครับ ผู้เล่นมาประมาณ 8 คน นะ ต้องรอผู้เล่นประมาณ 8 คน เห็นปะเข้ามา1/8นะ รอนานมากท่านผู้ชมครับ ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะ เพราะว่าผู้เล่นมันไม่ได้เข้ามาเยอะ ผมออกแล้วกันนะ เข้ามาให้ดูเฉยๆนะครับ ตัวโหมดนะ ส่วนอื่นๆภายในเกมนี้มีอะไรอีกนะครับ การตั้งค่ามีอะไรไหมนะครับ หรืออื่นๆนะครับ มีจริงมีพวกตัวละครนะครับที่เราสามารถปลดล็อกเพิ่มเติมได้ นี่แล้วก็ตัวซูเปอร์ฮีโร่ นะครับ แล้วก็บล็อกต่างๆครับที่เราสามารถปลดล็อกเพิ่มเติมได้บล็อกเลโก้มี <laughs> ตรงนี้นะครับเหมือนมีเขามีให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นกดตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เงินในเกม เนาะเฮ้ยถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นเกมที่ดีมากนะครับ ถ้าถามว่าจะเปิดในไทยไหมน่าจะเปิดอยู่แล้วนะครับ ตัวเกมไม่น่าจะเปิดในไทยอยู่แล้วด้านขวาบนนะครับ การตั้งค่ากราฟิกนะครับ นี่ก็มีให้ปรับ Quality อยู่นะครับ กราฟิกความไวนะในการหันจอต่างๆอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ลองดูกันได้นะครับผมปรับปุ่มก็สามารถปรับ setting ได้เช่นกันนะเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมประมาณนี้ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ